คุรุปูชนีศรีจักรคำ คือน้ำคำฉ่ำใจ ด้วยรักและอาลัยคุณครูทุกท่าน
ในวันนี้ พวกเราทั้งหมด นะครับซึ่ง ได้เกษียณณโรงเรียนจักรคำคณาทรในวันนี้ ทั้งเจ็ดท่าน เราพวกเรามีความผูกพัน กับโรงเรียนจักรคำคณาทร หลายท่านผูกพันมานาน นับเป็นสามสี่สิบปียี่สิบปี ส่วนตัวผม นะครับเริ่มรับมารับราชการนะครับนับมาจนถึงวันนี้ อยู่ที่โรงเรียนจักรคำคณาทรหนึ่งปีเจ็ดเดือน กับอีกห้าวัน อย่างไรก็ดี นะครับตลอดระยะเวลา ที่พวกเราทุกท่าน เจ็ดคน พักอาศัย ร่มไม้ใบบุญ นะครับ ของเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์ พวกเรา ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ จากทุกท่านคุณครูทุกคน ที่อยู่ร่วมทำงานณโรงเรียนจักรคำในแห่งนี้ ได้รับความ อนุเคราะห์ในการทำงาน เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การทำงานภาระรองอื่นๆนะครับโดยเฉพาะฝ่ายบริหารท่านรองทุกท่านนะครับก็ให้ความเมตตาในการชี้แนะ ในฐานะที่หลายท่านหกท่านที่เกษียณเป็นครูผู้สอน คุณครูทุกท่านอำนวยความสะดวกในการทำงานด้านต่างๆคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองและครูสมาคมศิษย์เก่า และให้การสนับสนุนในการทำงานเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้ ผมถือว่าพวกเราทั้งหมดทั้งเจ็ดท่านที่เกษียณในปีนี้พวกเราจะ จดจำ ความทรงจำที่ดีๆเหล่านี้ไว้ นะครับ ว่าครั้งหนึ่งนะครับเรา ได้มาอาศัย ได้รับราชการในสถานที่แห่งนี้ตลอดระยะเวลา ที่พวกเราทั้งหมดนะครับทำงานอยู่ตรงนี้ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ ได้ทำดี หรือมีหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะได้ประพฤติด้วยกายวาจาใจหรือบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะขัดหูขัดตาหรือว่าไม่พึงประสงค์ ต่อคนอื่น ต่อน้องๆทุกท่านที่ร่วมงานพวกเราก็ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจ นะครับแต่ว่าโดย การทำงานมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นบ้างนะครับก็พวกเราทั้งหมดทั้งเจ็ดท่านก็ขอ ขอโทษขออภัยพวกเราด้วย อย่างไรก็ตาม ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่นี้แล้วต่อไปวันที่หนึ่ง นะครับพวกเราก็จะกลายเป็น นะครับ ราษฎรนะครับ เป็นขั้นละนะครับ แต่ความผูกพันความห่วงใย นะครับมิตรไมตรีที่เรามีให้ดูทุกกัน มันอยู่ในความทรงจำที่ดีๆนะครับของพวกเราโดยตลอด ในสิ่งต่างๆนะครับที่ผ่านมา ผลความดีต่างๆที่เราทำนะครับก็ขอให้เป็นพลปัจจัยนะครับหนุนนำ ทำให้โรงเรียนของเรามีความเจริญรุ่งเรือง ตลอดยิ่งๆขึ้นไป สุดท้ายนะครับในนามของคณะผู้เกษียณทุกท่าน นะครับเหมือนกับผมกล่าวมาข้างต้น นะครับ สิบปียี่สิบปีสามปีหรือหนึ่งปีเจ็ดเดือนห้าวันนะครับที่เราทำงานตรงนี้ พวกเราทุกท่าน ยกมือสิบนิ้วนะครับกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการสถานศึกษาโดยการนำของท่าน พ่อมณิตจิตพิทักษ์ สมาคมผู้ปกครองและครูโดยการนำของ นะครับท่านนายกวิโรจน์นะครับ แล้วก็สมาคมศิษย์เก่า น้องๆ ทีมงานผู้บริหารนะครับซึ่งมีรองทั้งสี่ท่านรองนิวยโยกาศ รองทิพุบลลีบูล รองมินชยารองฐานิตา แล้วก็คุณครู กฤษดาวงศ์ล่า ซึ่งเป็นทีมงานบริหารซึ่งเข้มแข็ง นะครับ ช่วยกันพัฒนา โรงเรียนเรามาโดยตลอดก็ขอกราบขอบพระคุณรวมถึงคณะคุณครูทุกท่านนะครับทุกกลุ่มสาระแปดกลุ่มสาระ ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งได้ เกื้อหนุนอุ้มชูพวกเรา จนทำให้พวกเรา ได้มีโอกาส เกษียณอายุราชการ ด้วยความดีงาม มาในวันนี้ และวันนี้ ผมจะขอกราบขอบพระคุณ แขกผู้เกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ไม่ว่าท่านประธาน ท่านผู้บริหารน้องๆ ผู้บริหารที่มาที่จังหวัดลำพูนพวกเราทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณ ด้วยความยินดียิ่งสุดท้าย พวกเราขอกราบลาทุกคน ด้วยความเคารพคิดถึง และความผูกพันตลอดไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน และผู้ที่เกษียณอายุราชการทุกคน การได้ร่วมงานกับทุกท่าน ถือว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่ง เพราะทุกท่านนั้นได้สร้าง คุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน ให้กับสถานศึกษา นานับประการ สุดท้ายนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ที่ท่านได้พักผ่อน หลังจากทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายแรงใจ ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อนักเรียนโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน นามจักรคำสง่างาม ตามสมัย จนใครๆมุ่งมาดปรารถนา ส่งลูกหลานมาเรียน ด้วยศรัทธา เพราะทุกท่านช่วยพัฒนา จนก้าวไกล
เนื่องในวาระเกษียณอายุราชการ ของท่านผู้อำนวยการมานัสนพคุณ และคุณครูโรงเรียนจักรคำคณาทรของเรา รวมทั้งหมดเจ็ดท่าน ดิฉันขอร่วมแสดงมุทิตาจิต แด่ท่านผู้อำนวยการ และคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ขอขอบคุณที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ และทุ่มเทกำลังเพื่อพัฒนาโรงเรียนจักรคำคณาทร ในโอกาสนี้ดิฉัน ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกียรติศักดิ์แห่งครูผู้สร้างศิษย์ ดังอาทิตย์แจ่มจ้ากลางเวหน รัศมีเจิดจำรัสในใจคน พระคุณพ้นรำพันพรรณนา วันเกษียณอายุราชการ ถือว่าเป็นวันที่แสดงออกถึงความเคารพ ขอขอบพระคุณและรำลึกถึงความทุ่มเท ความเสียสละ ขอคุณความดีที่คุณครูสั่งสมมา เกื้อหนุนให้ท่านมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีช่วงเวลาที่มีความสุขต่อจากนี้ตลอดไป ขอขอบคุณครับ
ผมในนามของกลุ่มงานบริหารทั่วไป ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการมานัส นพคุณ และคุณครูผู้เกษียณทุกท่าน ตลอดระยะเวลาของการรับราชการครูของทุกท่าน กระผมมีความเชื่อมั่นว่า ผู้เกษียณอายุทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบตามจรรยาบรรณวิชาชีพ อุทิศตน อุทิศเวลาให้กับการสอนและภาระหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ที่ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโรงเรียนตลอดมา ในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการ และคุณครูทุกท่านในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนถึงองค์พระสยามเทวาธิราช ได้โปรดอภิบาลให้ท่านผู้อำนวยการ คณะครูผู้เกษียณทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอขอบคุณครับ
ผู้อำนวยการมานัส นพคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห้วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณ
ครูสิริพันธ์ คำยอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
ไม่แก่เกินกำดัดถึงคร ต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้า
ครูพินพรจันตารี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา
ครูวีรภาษาสินธุปัน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
ครูกัลยาชัยรังสีกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
กันยาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น
ครูฉัตราพรสุกลพันธ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
จะปิด ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละคร
ครูปรีชายานโรจน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน